ไม่ต้องต่อก็ติด แตงโมอวยพรวันคล้ายวันเกิดซึ้งไอซ์ ณพัชรินทร์หลังได้เพื่อนคืน กลับมาจูบปากคืนดีเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิมหลังจากแยกย้ายห่างหายกันไปนานกว่า 6 ปี เพราะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันสำหรับเพื่อนซี้แตงโมนิดาและสาวไอซ์ ณพัชรินทร์โดยก่อนหน้านี้ทั้งคู่ได้เปิดอกเกลี่ยใจกันไปเป็นที่เรียบร้อย และกลับมารักกันเหมือนเดิมแล้วล่าสุดในวันคล้ายวันเกิดของสาวไอซ์ ณพัชรินทร์สาวแตงโมก็โพสต์ภาพของตัวเองและสาวไอซ์ในอดีต พร้อมคำอวยพรแบบจัดเต็ม ที่บอกให้รู้ถึงความรักระหว่างเพื่อน แม้ว่าจะห่างหายกันไปนาน แต่สุดท้ายแล้วก็ยังคงอยู่เคียงข้างกันเสมอ แบบที่ต้องบอกค่ะว่า เพื่อนรักแม้จะหายไปนาน ไม่ต้องต่อก็ติด โดยเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความระบุว่า Happy Birthday ไอซ์ ณพัชรินทร์สุขสันต์วันเกิดเพื่อนรักผู้ที่ไม่ต้องต่อก็ติด ปีที่ผ่านมาเจอเรื่องหนักๆมามากแล้ว ต่อไปนี้ขอให้มีแต่งานดีๆ มิตรแท้ๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นไปอีก เพราะตอนนี้เสาหลักคือเราแล้ว ขอพระเจ้าทรงปกป้อง และอวยพรครอบครัวของไอซ์ เมื่อไหร่ที่เรามีความสุข พ่อของเรากำลังนั่งยิ้มคุยกันอยู่บนสวรรค์ คิดถึงสองพ่อจัง มีกันอยู่เสมอนะ ทิ้งตัวได้ทุกเมื่อ รักมาก ซึ่งสาวไอซ์ก็เข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า โห ขอบใจมากแม่แตงแดด อยู่ข้างๆกันตลอดไปนะ รักมากๆ